สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพวรรณ จันทร์จรุงศักดิ์ผู้อำนวยการสายงานคลังสินค้า บริษัทในเครือ วี-เซิร์ฟกรุ๊ปค่ะ วันนี้เราก็จะมา พบกันในหลักสูตรของการจัดการความปลอดภัยในคลังสินค้า ซึ่ง ในคลังสินค้าเองหรือในโกดังที่เราเรียกกันว่าโกดังนะคะก็จะมีความเสี่ยงหรืออาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยหรืออุบัติเหตุ ขึ้นได้นะคะ มีเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดนะคะ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยเราก็จะมาคุยกันสองเหตุการณ์ด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของการป้องกันอัคคีภัยในคลังสินค้านะคะ อันนี้ซึ่งก็จะเป็นความสูญเสียที่รุนแรงเลยนะคะ หากเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของการป้องกันอุบัติเหตุในส่วนของการปฏิบัติงานนะคะ ในคลังสินค้าค่ะ ค่ะ ในส่วนของการจัดการในเรื่องของการป้องกันอัคคีภัยในคลังสินค้านะคะ อันนี้เราพูดถึงในแง่ของการจัดการภายในค่ะ ที่เราสามารถที่จะควบคุมได้นะคะ โดยความร่วมมือของพนักงานด้วยกันเองนะคะ ซึ่งอัคคีภัยเนี่ยก็หมายถึงเหตุการณ์อันตรายที่เกิดจากไฟแล้วก็ขาดการควบคุมดูแล อันนี้หมายถึงในกรณีที่มันเกิดเหตุไฟไหม้นะคะขั้นต้นขึ้นมาแล้วพนักงานของเราเนี่ยไม่ได้มีการฝึกอบรมหรือการซักซ้อมการอพยพต่างๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดการลุกไหม้ต่อเนื่องนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาผ่านการฝึกอบรม แล้วก็มีการใช้ถังดับเพลิงเป็นหรืออุปกรณ์ต่างๆนะคะ หรือ เราเรียกว่าการดับเพลิงขั้นต้นได้นะคะ อันนี้ก็จะลดความสูญเสียแล้วก็ความรุนแรงลงนะคะ ตัวอัคคีภัยเนี่ยก็ จะไม่เกิดการลุกไหม้ต่อเนื่องนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีการดับไฟขั้นต้นเนี่ยค่ะ ตัวสภาวะของไฟก็จะรุนแรงมากยิ่งขึ้น ขยายวงกว้างนะคะในการที่จะลุกลามแล้วก็ไหม้นะคะ โดยเฉพาะในคลังสินค้าเราเองเนี่ยก็จะมีเชื้อเพลิงจำนวนมากถูกไหมคะ ในเรื่องของตัวไม้พาเลทเอง ตัวสินค้ารวมไปถึงตัวหากเรามีตัวเชื้อเพลิงที่เป็นกลุ่มตัวสารเคมีต่างๆเนี่ยก็จะมีในเรื่องของความร้อนการระเบิดที่เราเห็นตามข่าวค่ะว่าเวลาที่มันเกิดอัคคีภัยหรือไฟไหม้เนี่ยเรามีการเกิดการระเบิดขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของโกดังหรือสถานที่ที่เก็บพวกสารเคมีนะคะ อันนี้ก็จะมีความรุนแรงแล้วก็เสียหายต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินเลยนะคะ อันนี้เราก็จะมาดูว่าในส่วนของผลกระทบนะคะว่าโดยตรงที่เกิดขึ้นจาก อัคคีภัยเนี่ยก็คือ อันดับแรกเลยเรื่องของการบาดเจ็บการสูญเสียนะคะ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าพนักงานหรือผู้ปฏิบัติงานเนี่ยอพยพออกมาไม่ทันนะคะ ก็จะเกิดความสูญเสียในเรื่องของชีวิตแล้วก็ความบาดเจ็บนะคะ จากตัวสำลักควันไฟแล้วก็ไฟไหม้นะคะ แล้วก็สูญเสียในเรื่องของทรัพย์สินนะคะ อันนี้ก็คือไฟไหม้ก็คือเผาหมดเลยนะคะ ในเรื่องของตัวอาคารสถานที่อุปกรณ์ต่างๆ รวมไปถึงตัวสินค้านะคะ วัตถุดิบสินค้าสำเร็จรูปที่เราจัดเก็บอยู่ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นการสูญเสียทางด้านทรัพย์สินนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่า ความสูญเสียในเรื่องของ ไฟไหม้แล้ว ในเรื่องของน้ำที่ใช้ในการดับเพลิงเนี่ยค่ะ ถึงแม้เราจะ ดับไฟได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าในหากมันเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ย ตัวน้ำเนี่ยดับเพลิงก็เป็นตัวหนึ่งที่สร้างความเสียหายให้กับตัวสินค้าที่จัดเก็บด้วย ถึงแม้จะไม่ได้ไหม้สินค้าแต่น้ำเนี่ยก็ไปทำให้ตัวสินค้าเปียกเสียหายแล้วก็ใช้งานไม่ได้นะคะ ความสูญเสียที่ผลกระทบที่รุนแรงที่สุดก็คือบริษัทปิดกิจการนะคะ พนักงานก็ต้องตกงาน ดังนั้นเราจะต้อง อาศัยความร่วมมือของทุกๆคนนะคะ ช่วยกันกำกับดูแลเพื่อที่จะไม่ให้ผลเกิดการเกิดอัคคีภัยในคลังสินค้าของเรา แล้วก็ผลกระทบนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราเองนะคะ เรามาดูเลยว่าสาเหตุที่ภายในที่อาจจะก่อให้เกิดอัคคีภัยได้นะคะ ก็จะเป็นอันดับแรกเลยก็เรื่องของไฟฟ้าลัดวงจร อันนี้เป็นเหตุที่ไม่คาดคิดจริงๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในส่วนของไฟฟ้าลัดวงจรเองมันก็เกิดจากอุปกรณ์ต่างๆ ใช่ไหมคะที่เรา ใช้ในคลังสินค้านะคะ ในเรื่องของพวกปลั๊กไฟต่างๆ สายไฟนะคะ มีการเก่าชำรุดไหมแล้วก็มีการตรวจสอบสภาพเป็นประจำหรือเปล่า รวมไปถึงการนำอุปกรณ์นะคะ ไฟฟ้าเข้ามาใช้ในพื้นที่หรือบริษัทจัดหาให้นะคะ ตรงนี้เนี่ยต้องให้พนักงานเนี่ยต้องมีจิตสำนึกในการดูแลอุปกรณ์ร่วมกันนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของตระหนักถึงความเสียหายนะคะ ว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเอาอุปกรณ์ที่ไม่มีประสิทธิภาพเข้ามาใช้นะคะ หรือ คือขั้นต้นเนี่ยในเรื่องของดูแลแค่ใกล้ๆตัวเองค่ะ ในเรื่องของสถานที่ปฏิบัติงานของตัวเองนะคะ ก็คือเมื่อออกจากจุดปฏิบัติงานเนี่ยก็จะต้องดึงปลั๊กไฟปิดพัดลมต่างๆ เครื่องปั๊มน้ำรวมไปถึงเครื่องปั๊มลมรวมไปถึงตัวอุปกรณ์ชาร์จแบตนะคะ ซึ่งอุปกรณ์เดี๋ยวนี้เราก็มีในเรื่องของตัวสแกนบาร์โค้ดใช่ไหมคะชาร์จตัววอกกี้ทอกกี้ติดไว้ แล้วก็รวมไปถึง ปลั๊กไฟนะคะต่างๆ ตรงนี้เนี่ยพนักงานเนี่ยก็สามารถช่วยกันเพื่อที่จะป้องกันในเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรได้ รวมไปถึง ห้ามจุดไฟอะไรต่างๆ ก็คือธูปเทียนบูชาค่ะ ก็จะมีสายมูใช่ไหมคะ ที่อยู่ในพื้นที่ก็จะมีการไหว้พระ ตรงนี้ก็คือเราก็ต้องห้ามโดยเด็ดขาด แล้วก็หากพบอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ชำรุดนะคะ ก็ต้องแจ้งพนักงานก็ต้องรู้ว่าโอเค อุปกรณ์ตรงนี้ชำรุดไม่สามารถไปใช้งานได้ แล้วก็ต้องแจ้งหัวหน้างานรับทราบทันที ไม่ใช่ว่าเห็นอุปกรณ์ชำรุดเราก็ยังใช้งานต่อ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะอาจจะทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการดูแล รวมไปถึงในเรื่องของการ maintenance ซ่อมบำรุงเนี่ยทางช่างก็จะต้องเข้ามาตรวจสอบเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ แต่ในแต่ละวันในสถานที่ปฏิบัติงานเนี่ยพนักงานก็สามารถที่จะช่วยกันป้องกันดูแลอุปกรณ์เพื่อป้องกันเหตุไฟฟ้าลัดวงจรได้ค่ะ นะคะแล้วก็ในเรื่องของการป้องกันเหตุอัคคีภัยในพื้นที่นะคะก็คือ ในคลังสินค้าหรือโกดังเนี่ย คือห้ามจุดไฟเผาขยะมูลฝอยโดยเด็ดขาดนะคะเพราะว่าตัวรวมไปถึงเศษไม้ผลิตต่างๆเนี่ยเราไม่ควรเผาหรือทำลายนะคะซึ่งโอเคในเรื่องของ เป็นในแง่ของการทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วปล่อยควันพิษขึ้นไปใช่ไหมคะก็จะมีในเรื่องของการลุกลามด้วยค่ะถ้าเกิดว่าเราเฝ้าระวังไม่ดีหรือว่ามีลมพัดมาอย่างเงี้ยค่ะตัวเปลวไฟต่างๆเนี่ยอาจจะไปติดตัวพลาสติกหรือกระดาษนะคะเกิดการลุกไหม้แล้วก็เกิดเพลิงไหม้ที่รุนแรงได้นะคะรวมไปถึงเวลาที่มีช่างนะคะเข้ามาซ่อมแซมในพื้นที่ของอาคารก็จะต้องมีการตรวจสอบในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่นำมาใช้รวมไปถึงในเรื่องของกะความปลอดภัยขั้นต้นนะคะที่เจ้าหน้าที่จป.เนี่ยค่ะจะต้องคอยกำกับดูแลแล้วก็ระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเชื่อมต่ออุปกรณ์นะคะมีประกายไฟเกิดขึ้นนะคะอันนี้จะต้องจำกัดพื้นที่แล้วก็บริเวณด้านล่างต้องไม่มีสินค้าหรือวัสดุติดไฟอยู่นะคะอันนี้ก็ต้องมี การขออนุญาตเข้ามาในพื้นที่ชัดเจนในเรื่องของการซ่อมบำรุงต่างๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการรักษาความสะอาดบริเวณที่จัดเก็บสินค้าเป็นประจำนะคะก็คือเคลียร์ขยะมูลฝอยต่างๆรวมไปถึงเศษวัสดุที่ติดไฟง่ายเนี่ยค่ะออกจากพื้นที่เพื่อที่จะไม่ให้เป็น แหล่งสะสมแล้วก็เวลาที่มันเกิดเปลวไฟหรือประกายไฟเนี่ยมันก็จะไม่มีอุปกรณ์อะไรที่ติดไฟได้นะคะแล้วก็ป้องกันได้ส่วนหนึ่งนะคะรวมไปถึงในเรื่องของ ก่อนกลับบ้านนะคะหมดเวลางานง่ายๆเลยค่ะพนักงานเนี่ยหัวหน้างานก็ต้องตรวจสอบดูแลอุปกรณ์ต่างๆนอกจากพนักงานแต่ละคนจะ ช่วยกันสอดส่องดูแลแล้วตรงระบบการตรวจสอบระบบการออดิตนะคะก็ต้องมีเป็นประจำทุกวันนะคะในเรื่องของตัวอุปกรณ์ต่างๆมีการปิดสวิตช์เรียบร้อยหรือเปล่านะคะแล้วก็รวมไปถึงเครื่องมือต่างๆอยู่ในจุดที่กำหนดหรือไม่นะคะหากเกิดเหตุฉุกเฉินก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็วนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของเครื่องมือรถยกต่างๆนะคะอันนี้ก็ต้องช่วยกันดูแลค่ะ แล้วก็สาเหตุอีกตัวหนึ่งที่เราป้องกันได้นะคะในเรื่องของการห้ามสูบบุหรี่ในบริเวณคลังสินค้านะคะอันนี้ก็การสูบบุหรี่เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะก่อให้เกิดการลุกไหม้นะคะหากไม่มีจุดที่ชัดเจนนะคะพนักงานอาจจะสูบในพื้นที่แล้วก็ ไปเกิดเปลวประกายไฟ ขี้บุหรี่เขี่ยไปแล้วก็ไปติดตัวกระดาษหรือฟิล์มยืดอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะลุกไฟลุกติดไฟได้ดังนั้นจะต้องห้ามโดยเด็ดขาดนะคะต้องกำหนดโทษแบบร้ายแรงเลยสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนนะคะดังนั้นคือถ้ามีต้องมีความจำเป็นมี พนักงานจำนวนมากนะคะหรือมีบุคคลภายนอกที่เข้ามาเราก็ต้องกำหนดพื้นที่สูบบุหรี่ให้ชัดเจนก็คืออยู่นอกอาคารรั้วของตัวคลังสินค้าหรือสถานที่ที่ควบคุมได้เลยนะคะบริเวณจุดติดต่อป้อมยามต่างๆเนี่ยค่ะให้มีคนที่คอยกำกับดูแลตลอดนะคะ ซึ่งเวลาที่มีผู้รับเหมาหรือพนักงานขับรถเข้ามาก็จะต้องชี้แจงหรือก็ มีการ ประชุมขั้นต้นนะคะว่าจุดต่างๆที่ห้ามนะคะให้เกิดประกายไฟต่างๆรวมไปถึงจุดห้ามสูบบุหรี่นะคะพนักงานขับรถหรือผู้มาติดต่อเนี่ยจะต้องรับทราบรวมไปถึงช่างซ่อมบำรุงค่ะเพื่อที่จะป้องกันเหตุในเรื่องของบุคคลภายนอกด้วยนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ไม่มีคุณภาพก็อาจก่อให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้อย่างที่บอกค่ะว่าเรามี อุปกรณ์ที่นำมาใช้ ในการปฏิบัติงานในคลังสินค้าก็จะมีหลายส่วนนะคะโดยเฉพาะตัวปลั๊กต่างๆรวมไปถึงตรงนี้เนี่ย อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างเนี่ยต้องมีมาตรฐานมอกนะคะในส่วนของการจัดซื้อเนี่ยพนักงานเนี่ยก็คือไม่ควรจัดซื้อเองจะต้องผ่านระบบการจัดซื้อของบริษัททั้งหมดแล้วก็มีการขึ้นทะเบียนแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพการจัดซื้อทุกครั้งนะคะไม่ตรงนี้ก็จะช่วย ป้องกันในเรื่องของการเกิดอัคคีภัยเรื่องจากไฟฟ้าลัดวงจรได้อีกส่วนหนึ่งค่ะ แล้วก็มีหลังจากมีการสั่งซื้อมาที่ครบถ้วนแล้วการตรวจสอบปลั๊กไฟสายไฟต่างๆนะคะก็คือเป็นประจำจุดจะต้องมี ผู้รับผิดชอบนะคะชัดเจนว่าตรงจุดนี้อาคาร1ประตู2ใครเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของตรวจสอบปลั๊กไฟนะคะแล้วก็หากพบความเสียหายก็ให้แจ้งทันทีหรือให้หยุดการใช้งานชั่วคราวจนกว่าจะซ่อมเสร็จนะคะ แล้วก็ห้ามนำเครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนตัวค่ะเข้ามาใช้ในคลังสินค้าก็คือพวกกระติกน้ำร้อนพวกวิทยุลำโพงนะคะอันนี้คือพอเราไม่สามารถที่จะควบคุมคุณภาพของเขาได้นะคะดังนั้นก็ห้ามนำมาใช้ แล้วก็ ห้ามเสียบชาร์จแบตเตอรี่ทั้งคืนเมื่อเลิกใช้งานให้กดปิดสวิตช์ทั้งหมดนะคะ การป้องกันอุบัติเหตุ อัคคีภัยนะคะก็คือห้ามพนักงานติดตั้งไฟฟ้าด้วยตัวเองอันนี้ก็คือโดยปกติเนี่ยเราต้องมีการซ่อมแซมหรือว่าดัดแปลงอุปกรณ์ต่างๆโดยพนักงานเองต้องมีช่างไฟนะคะเข้ามาจัดการทุกครั้งนะคะไม่อนุญาตให้พนักงานทำเองนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยในแต่ละบริษัทก็ต้องจัดหาช่างไฟหรือ ผู้ที่มีความชำนาญในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยค่ะเข้ามาดำเนินการดูแลนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยต้องติดตั้งในตำแหน่งที่ปลอดภัยไม่ใช่ว่า อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้เช่นรถโฟล์คลิฟต์เนี่ยค่ะก็คือหลีกเลี่ยงการวางอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือสายไฟที่มีน้ำหรือพื้นเปียกนะคะรวมไปถึงในจุดที่มีฝนสาดหรือว่าน้ำเข้าได้อย่างเงี้ยค่ะมันก็ถ้าเราไปติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าตรงนั้นก็อาจจะทำให้เกิดไฟช็อตไฟไหม้ได้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าก็ต้องมีการต่อสายดินนะคะให้ปลอดภัยสำหรับผู้ใช้งานด้วยนะคะแล้วก็เมื่อมีการใช้ไฟเกินหรือไฟฟ้าลัดวงจรเนี่ยค่ะตู้ควบคุมต่างๆเนี่ยก็จะต้อง มี safety cut นะคะตัดไฟได้ทันทีอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ความปลอดภัยในเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดนะคะที่จะป้องกันเหตุอัคคีภัยที่เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรซึ่งเป็นเหตุที่เราคาดไม่ถึงได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ เชื้อเพลิงนะคะกรณีที่ในคลังสินค้าเนี่ยเราใช้ตัวแก๊สใช่ไหมคะ LPG เป็นเชื้อเพลิงของรถโฟล์คลิฟต์นะคะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยการใช้น้ำมันดีเซลเนี่ยไม่แทบจะไม่มีแล้วแล้วก็เป็นหรือก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งก็จะเป็นรถไฟฟ้านะคะซึ่งก็จะต้องมีการชาร์จแบตเตอรี่ต่างๆใช่ไหมคะหรือถ้าเรามีเป็นรถที่เป็นรถเครื่องยนต์อยู่ก็ใช้ตัวแก๊ส LPG นะคะในเป็นเชื้อเพลิงดังนั้นตัวแก๊ส LPG เนี่ยมันก็จะมีการสามารถลุกไหม้ได้เราต้องมีการควบคุมในเรื่องของการจัดเก็บนะคะสถานที่จัดเก็บต้องอยู่ภายนอกอาคารแล้วก็มีการเบิกจ่ายแบบรัดกุมนะคะเพื่อไม่ให้ป้องกันไม่ให้เกิดการรั่วไหลซึ่งถ้าเกิดว่า เราไม่มีการควบคุมว่าวันนี้เนี่ยถังเนี่ยถูกเบิกออกไปใช้จำนวนเท่าไหร่และถูกเอานำเข้ามาจัดเก็บเท่าไหร่อาจจะมีการ หลงลืมกันไว้ในอาคารนะคะแล้วก็หากปิดวาล์วไม่สนิทก็อาจจะเกิดแก๊ส รั่วไปได้แล้วก็มีประกายไฟก็จะเกิดการลุกไหม้แล้วก็เกิดอัคคีภัยในคลังสินค้าได้นะคะ ในเรื่องของอย่างที่บอกค่ะว่าเราต้องมีการควบคุมในเรื่องของการจุดเปลี่ยนถังนะคะว่าแล้วก็พนักงานเองก็จะต้อง ใช้อย่างถูกวิธีหมุนปรับนะคะแล้วก็ ตรวจสอบให้แน่นหนาก่อนที่จะ เปลี่ยนถังแล้วก็ใช้งานในคลังสินค้าสำหรับตัวแก๊ส LPG นะคะ หากขณะปฏิบัติงานเนี่ยพนักงานได้กลิ่นแก๊สหรือ รู้สึกว่า แก๊สรั่วต่างๆเนี่ยค่ะก็จะต้องหยุดรถทันทีแล้วก็ปิดวาล์วหัวถังทันทีแล้วก็แจ้งให้ช่างเข้ามาตรวจสอบนะคะหากเกิดการรั่วซึมหรือการชำรุดของตัว รถโฟล์คลิฟต์นะคะในเรื่องของการเชื่อมต่ออุปกรณ์มันนะคะอาจจะเกิดขึ้นได้ดังนั้นคือพนักงานขับรถเองก็ต้องคอยสังเกตนะคะแล้วก็ตรวจสอบสภาพรถโฟล์คลิฟต์ร่วมกันกับการตรวจแก๊สด้วยนะคะเป็นประจำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ การฝึกอบรมค่ะนอกจากในชีวิตประจำวันการทำงานประจำวันมีการดูแลซ่อมบำรุงรักษาตระหนักในเรื่องของการป้องกันอัคคีภัยร่วมกันแล้วก็จะต้องมีการฝึกอบรมค่ะอย่างน้อยเนี่ยปีละ2 ครั้งนะคะในเรื่องของการอพยพหนีไฟการดับเพลิงขั้นต้นนะคะการใช้ถังดับเพลิงต่างๆรวมไปถึงการซ้อมในเรื่องของการปฐมพยาบาลกับพนักงานนะคะ ค่ะ ก็มาต่อกันในส่วนของ เรื่องที่2ก็จะเป็นการป้องกันอุบัติเหตุในการปฏิบัติงานคลังสินค้านะคะอุบัติเหตุเนี่ยก็คือมันเป็นเหตุที่เกิดขึ้นได้โดยที่ไม่ทันได้คิดนะคะมันอุบัติเหตุเกิดได้ตลอดเวลานะคะตั้งแต่เราออกจากบ้านมาเดินทางมาขับรถมานั่งรถมาอย่างเงี้ยค่ะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลารวมไปถึงในสถานที่ปฏิบัติงานในเรื่องของคลังสินค้าเองก็ตามนะคะว่าเราอาจจะเกิดเหตุจากที่ไม่ตั้งใจไม่คาดฝันนะคะอุบัติเหตุที่ทำให้เกิดทั้งตัวบาดเจ็บนะคะแล้วก็ทุพพลภาพก็คือพิการหรืออาจจะถึงตายได้นะคะดังนั้นเนี่ย เราก็จะต้องปฏิบัติงานด้วยความไม่ประมาททีนี้เนี่ยอุบัติเหตุในพื้นที่คลังสินค้าเนี่ย มีอาจจะเกิดจากอะไรบ้างนะคะเรามาดูสาเหตุด้วยกันนะคะ สาเหตุก็คือการก็จะเป็นการกระทำที่ไม่ปลอดภัยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความประมาทนะคะการทำงานไม่ถูกวิธีไม่ถูกขั้นตอนไม่ปฏิบัติตามกฎความปลอดภัยนะคะไม่เอาใจใส่นะคะในการทำงาน แล้วก็มีนิสัยชอบเสี่ยงหรือรีบร้อนทำให้เสร็จอันนี้ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้การแต่งกายที่ไม่สุภาพเช่นไม่ใช้อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลรองเท้า safety นะคะหมวก safety ต่างๆนะคะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้แล้วก็การใช้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆไม่เหมาะกับงานนะคะใช้รถโฟล์คลิฟต์ยกสินค้าที่มีน้ำหนักเกินจาก capacity ของรถก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เช่นกัน แล้วก็การขาดวินัยนะคะหยอกล้อกันระหว่างปฏิบัติงานการทำงานโดยขณะที่ร่างกายหรือจิตใจไม่พร้อมปฏิบัติงานเช่นเป็นไข้ไม่สบายเนี่ยค่ะแล้วก็ สาเหตุที่สองก็จะเป็นเรื่องสภาพการที่ไม่ปลอดภัย ก็คือไม่มีการ กำบังป้องกันอันตรายส่วนที่เป็นอันตรายก็คืออาจจะไม่ได้มีป้ายบ่งชี้ชัดเจนว่าตรงจุดพื้นที่นี้เป็นที่ลาดชันนะคะหรือจำกัดความสูงอันนี้ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุในพื้นที่ได้นะคะแล้วก็เครื่องยนต์เครื่องมือต่างๆชำรุดบกพร่องซึ่งอันนี้ก็สามารถป้องกันได้โดยการตรวจสอบสภาพเป็นประจำวันเป็นประจำทุกวันก่อนการนำไปใช้งานนะคะ แล้วก็ระบบไฟฟ้าอุปกรณ์ชำรุดต่างๆนะคะแล้วก็ความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะรวมไปถึงสภาพแวดล้อมการทำงานที่ไม่ปลอดภัยเช่นพื้นขรุขระพื้นลื่นระบายอากาศไม่เพียงพอค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างนะคะว่าอุบัติเหตุที่เกิดจากรถยกโฟล์คลิฟต์ต่างๆที่ใช้ในงานคลังสินค้าเนี่ยค่ะมันมีน้ำหนักค่อนข้างมากนะคะหากเกิดอุบัติเหตุล้มอะไรเงี้ยอาจจะถึงแก่ชีวิตเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งคนขับเองแล้วก็เพื่อนร่วมงานค่ะ แล้วก็จะเป็นภาพตัวอย่างของอุบัติเหตุที่เรื่องของการจัดเก็บสินค้าบนชั้นวางซึ่ง ไม่ได้มาตรฐานก็คือน้ำหนัก ของตัวสินค้าเกินจาก capacity ที่ตัวชั้นวางจะรับได้ก็อาจจะเกิดการถล่มแล้วก็ล้มเป็นโดมิโนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างของการจัดเก็บสินค้าที่ไม่ได้เกิดจากชั้นวางแต่เกิดจากการวางซ้อนสินค้านะคะที่เกินจากตัวสภาพของพื้นอาคารรวมไปถึงตัวสภาพของตัวสินค้าเนี่ยไม่เหมาะสมต่อการวางซ้อนนะคะอาจจะทำให้ เกิดการถล่มแล้วก็ไปทำให้อาคารเสียหายได้รวมไปถึงตัวสินค้าเองก็จะเสียหายไปด้วยนะคะ ในเรื่องของอุบัติเหตุที่เราได้กล่าวมาแล้วก็เห็นภาพกันข้างต้นนะคะก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะป้องกันอุบัติเหตุได้นะคะจาก รถยกก็คือรถโฟล์คลิฟต์ที่ใช้ในคลังสินค้าเนี่ย เราจะต้องมีการฝึกอบรมพนักงานก่อนเริ่มปฏิบัติงานแล้วก็มีการต่อใบอนุญาตในเรื่องของการอนุญาตให้ขับรถโฟล์คลิฟต์เนี่ยเป็นประจำทุกปีนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องก็ ห้ามขึ้นขับรถโฟล์คลิฟต์โดยเด็ดขาดเพราะว่า เหมือนเราขับรถยนต์ไม่เป็นนะคะแล้วเราไปขับเนี่ยค่ะมันก็อาจจะเกิดอันตรายเกิดอุบัติเหตุไปเฉี่ยวไปชนหรือ ไป ทำความเสียหายถึงแก่ชีวิตได้ดังนั้นในส่วนของรถโฟล์คลิฟต์ก็เหมือนกันค่ะถ้าผู้ที่ไม่มีใบอนุญาตนะคะก็คือหรือไม่ได้รับการฝึกอบรมไม่มีความชำนาญในเรื่องของการใช้โฟล์คลิฟต์ก็ห้ามขึ้นขับโดยเด็ดขาดค่ะ แล้วก็พนักงานขับรถเนี่ยจะต้องตระหนักถึงความปลอดภัยในการทำงานสวมรองเท้า safety ขณะปฏิบัติงานเป็นประจำนะคะ แล้วก็ก่อนขับรถเข้าตู้คอนเทนเนอร์หรือรถบรรทุกเนี่ยเราก็จะต้องตรวจสอบความปลอดภัยโดยรอบของตัวรถบรรทุกที่เราจะขึ้นขับรถขึ้นไปด้วยนะคะว่าเขามีการ ดึงเบรกมือวาง แล้วก็วางที่ล็อกล้อหรือยังเพราะว่าเราขับรถโฟล์คลิฟต์ขึ้นไปเนี่ยอาจจะรถมันอาจจะเลื่อนไหลออกไปแล้วก็รถโฟล์คลิฟต์ตกลงไปได้นะคะ ก่อนถึงทางแยกทางเลี้ยวก็ต้องบีบแตรส่งสัญญาณให้เพื่อนร่วมงานรับทราบทุกครั้งนะคะก่อนที่จะเลี้ยวหรือว่าจะขับรถเข้าไปในพื้นที่จัดเก็บ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างรองเท้าที่ชำรุดนะคะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ แล้วก็ในเรื่องของกฎระเบียบเรื่องของความปลอดภัยนะคะการห้ามไม่ให้ผู้ใดยืนหรือเดินใต้งาของรถนะคะแล้วก็ห้ามใช้รถยกแทนลิฟต์นะคะ แล้วก็ห้ามใช้รถยกขับแข่งกันห้ามใช้รถยกเป็นรถรับส่งผู้โดยสารนะคะ แล้วก็ห้ามใช้รถยกขับแข่งกันนะคะห้ามใช้รถยกเป็นผู้รับส่งผู้โดยสาร แล้วก็ห้ามใช้รถยกดันกันก็คือถ้าเกิดว่าอุปกรณ์เครื่องมือไม่เพียงพออาจจะใช้โฟล์คลิฟต์ดันกันอันนี้ก็คือห้ามเด็ดขาดนะคะแล้วก็ห้ามขับรถเข้าไปในรถบรรทุกที่ไม่ได้ หมอนรองล็อกล้อนะคะอย่างที่บอกเบื้องต้นแล้วก็ ต้องปรับขนาดงาให้เหมาะสมกับขนาดของสินค้าด้วยก็จะช่วยป้องกันอุบัติเหตุระหว่างการยกเคลื่อนย้ายได้นะคะแล้วก็ห้าม บรรทุกของสูงหรือน้ำหนักของที่เกินกำลังของรถนะคะ แล้วก็เลือกพาเลทที่แข็งแรงเหมาะสมกับชนิดของสินค้านะคะก่อนที่จะมาวางเพื่อที่จะใช้รถยกก็จะป้องกันอุบัติเหตุได้แล้วก็อย่ายกงาสูงขณะขับรถพื้นไม่เรียบนะคะก็คือผ่านทางที่ขรุขระนะคะก็ต้องใช้โดยปกติก็ต้องใช้รถงาลงต่ำอยู่แล้ว แล้วก็ตักสินค้าขึ้นลงทางลาดชันก็ต้องมีคนคอยบอกตำแหน่งนะคะ แล้วก็ขับรถช้าๆเมื่อข้ามทางที่เปียกลื่นนะคะ ไม่ควรเลี้ยวรถอย่างกระทันหัน แล้วก็ระวังเฉี่ยวชนวัสดุอุปกรณ์รอบข้างด้วย แล้วก็ระวังล้อรถเหยียบสิ่งของข้างทาง รวมไปถึงระวังคนทำงานด้วยค่ะว่าโดยรอบมี เจ้าหน้าที่ทำงานอยู่ <laughs> แล้วก็ ห้ามตักสินค้าหนักเดินหน้าลงที่ชันนะคะ แล้วก็ขับรถตักสินค้าเนี่ย จะต้องถอยหลังลงเท่านั้นนะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถ้าพนักงานขับรถระมัดระวัง แล้วก็ปฏิบัติงานด้วยความปลอดภัยก็จะป้องกันอุบัติเหตุในคลังสินค้าได้ทั้งต่อสินค้าที่จัดเก็บนะคะ รวมไปถึงผู้ปฏิบัติงานนะคะ สำหรับวันนี้ก็การบรรยายในเรื่องของหลักสูตรความปลอดภัยในคลังสินค้าก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาคงจะได้รับความรู้จากการสัมมนาครั้งนี้ เพื่อไปปรับปรุงใช้ในธุรกิจของท่านไม่มากก็น้อยนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการเอกสารประกอบการสัมมนา หรือเข้าร่วมสัมมนาในหลักสูตรอื่น ๆ สามารถลงทะเบียนได้ที่ vserveacademy.com หรือสนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ v-serve สามารถดูรายละเอียดการให้บริการต่างๆ ได้ที่ vservelogistics.com หรือตามช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ในเครือ v-serve สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกของเราได้ที่นี่ v-serve Logistics Skill Channel ค่ะ